ที่หมู่บ้านเล็กๆ ในภาคเหนือ มีบ้านหลังหนึ่งที่อยู่กันแค่พ่อกับลูกชาย จู่ๆ ลูกชายคนเล็กก็ป่วยตายแบบหาสาเหตุไม่ได้ ไม่ถึงเดือน พี่ชายก็ตายตาม ชาวบ้านเริ่มซุบซิบว่า ผีแม่ม่ายมาเอาผู้ชายในบ้านไปอยู่ด้วย ยายคำ คนแก่ประจำหมู่บ้าน เดินมากระซิบพ่อว่า ตะปูสามดอก ไม้กางเขนหนึ่งอัน ตอกไว้หน้าบ้านก่อนจะไม่มีใครเหลือ พ่อลังเล แต่คืนนั้นเขาฝันเห็นผู้หญิงผมยาว หน้าซีด ยืนมองเขาอยู่ปลายเตียง ยิ้ม แล้วพูดว่า อีกคนเดียวก็ครบแล้ว พ่อสะดุ้งตื่นกลางดึก วันรุ่งขึ้นรีบหาตะปูขึ้นสนิมกับไม้มากางเขน ตอกลงหน้าบ้านทั้งน้ำตา ตอกตะปู ปึก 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 ตั้งแต่วันนั้นไม่มีใครตายในบ้านหลังนั้นอีกเลย แต่คนในหมู่บ้านยังเห็นผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่หน้ารั้ว เหมือนเธอกำลังรอเวลาตะปูจะหลุด